สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในหนึ่งยอห์นบทที่ห้าข้อสิบแปดถึงยี่สิบเอ็ดนะครับหนุนน้ำใจเราว่าสิ่งที่บุตรของพระเจ้าจะต้องตระหนักอยู่เสมอพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเรารู้ว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปต่อไปแต่พระองค์ผู้บังเกิดจากพระเจ้าจะทรงคุ้มครองเขาไว้ให้ปลอดภัยและมารร้ายไม่อาจทำอันตรายเขาเรารู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าและทั่วทั้งโลกอยู่ใต้การควบคุมของมารร้ายเรายังอยู่ด้วยพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาและประทานความเข้าใจแก่เราเพื่อเราจะรู้จักพระเจ้าแท้และเราอยู่ในพระเจ้าที่แท้จริงคืออยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ลูกที่รักจงรักษาตนเองให้พ้นจากลูกเคารพเถิดในพระคัมภีร์ตอนนี้ผมให้รอเรือสามตัวด้วยกันนะครับอันที่หนึ่งก็คือสิ่งที่บุตรของพระเจ้าจะต้องตระหนักเราทั้งหลายต้องตระหนักอะไรอันที่หนึ่งเรารับการปกป้องโดยพระเจ้าเราต้องตระหนักเสมอนะครับว่าเรารับการปกป้องจากพระเจ้าจำได้ไหมครับท่านเปาโลสอนว่ายังไงครับเอาความรอดสวมเป็นหมวกเหล็กนะฮะทำไมครับเพราะว่าเราเองต้องตระหนักอยู่เสมอว่าเราได้รับการปกป้องโดยพระเจ้า ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แบบผิวเผินในตอนนี้เราจะเข้าใจว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ทำบาปต่อไปแล้วพระคัมภีร์ในตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่หมายความว่าคนที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่มีปกติวิสัยทำบาปแต่เมื่อเขาทำบาปพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเตือนเขาและเขากลับใจใหม่เขาเปลี่ยนแปลงใหม่นะครับเขาก็จะเหมือนพระคริสต์มากขึ้น อีกคำถามหนึ่งก็คือว่าเขาจะปลอดภัยขนาดมารร้ายไม่แตะต้องเขาได้จริงหรือนะครับในตอนนี้ทำให้เราเข้าใจว่าถ้าเขามีความเชื่อติดสนิทกับพระเยซูคริสต์พระองค์ก็จะปกป้องเขาแต่ถ้าเขาไม่ติดสนิทกับพระองค์แน่นอนมารอาจจะแตะต้องเขาบ้างและเมื่อเขาล้มลงพระเจ้าก็ให้เงื่อนไขว่าเขากลับใจครับและพระเจ้าก็จะดูแลเขาชีวิตของเขาต่อไปแต่ถ้าเขาไม่ยอมกลับใจมารก็จะแตะต้องเขาครับนะฮะพระคัมภีร์บอกอย่างนั้นนะครับไม่ใช่แค่เชื่อครั้งเดียวได้การันตีตลอดชีวิตไม่ใช่เราต้องรักษาความเชื่อไว้ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขข้อยี่สิบเอ็ดว่าจงรักษาตนเองให้พ้นจากลูกเคารพซึ่งเดี๋ยวจะพูดในข้อที่สามต่อไปอันที่หนึ่งคือรับการปกป้องโดยพระเจ้าอันที่สองรู้จักพระเจ้าแท้เราต้องตระหนักลูกพระเจ้าต้องตระหนักว่าเราต้องรู้จักพระองค์ความรู้แท้จริงก็คือรู้จักพระเจ้าโดยปัญญาที่พระเจ้าประทานให้โดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นความรู้ที่แตกต่างจากคำตรรกะมั่วซั่วของพวกสอนผิดนะครับเป็นตรรกะที่คิดแบบมนุษย์เป็นความรู้แท้ซึ่งนำไปถึงชีวิตเป็นความรู้ที่พระเจ้าทรงรับรองจะสังเกตในพระคัมภีร์ตรงนี้ ในข้อยี่สิบบอกว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้าและพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์แน่นอนว่าพระองค์ให้ชีวิตนิรันดร์ได้และพระองค์เป็นพระเจ้าแท้พวกพยานพระเยโฮวาจะบอกว่าพระเยซูมิใช่พระเจ้า แต่ข้อนี้บอกชัดเจนนะครับดังนั้นเองเราจะต้องเจอพวกพยานพระเยโฮวาจำไว้เลยนะครับพระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระเจ้าแท้ไม่ใช่เพียงแค่พระบุตรของพระเจ้าเท่านั้นอันที่สามครับก็คือรักษาตนให้พ้นบาปพระคัมภีร์ในข้อสิบแปดบอกว่าเรารู้ว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปต่อไปข้อยี่สิบเอ็ดลูกที่รักจงรักษาตนเองให้พ้นจากรูปเคารพในพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยนะครับคำว่ารูปเคารพในที่นี้ไม่ได้หมายถึงเพียงแต่รูปเคารพที่เป็นตัวเป็นตนนะครับที่เรากราบไหว้กันนะครับที่คนอื่นก็กราบไหว้กันแต่ถ้าเราอ่านเปรียบเทียบในโคโลสีบทสามข้อห้าบอกว่าความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพการนับถือรูปเคารพหมายถึงการทำตามใจของเราเองมากกว่าพระเจ้าขอโทษนะครับบางครั้งเรารักรถยนต์ของเรามากเกินไปจนไม่ยอมปฏิบัติพระเจ้าเพราะรถยนต์นั้นนั่นก็รูปเคารพ iPhone ก็เป็นรูปเคารพได้ iPad ก็เป็นรูปเคารพได้ถ้าเราไม่ใช้เพื่องานของพระเจ้าดังนั้นเองเนี่ยนะครับบางครั้งบางคนเนี่ยนะครับครอบครัวเป็นรูปเคารพได้เหมือนกันสามีเป็นรูปเคารพภรรยาลูกเป็นรูปเคารพได้ดังนั้นเองเราเองก็ต้องระมัดระวังจุดนี้นะครับในจุดนี้พระเจ้าจะทรงปกป้องเราสั่งสอนดูแลเราเมื่อเราทำส่วนของของเราก็คือเชื่อวางใจพระเจ้าแสวงหารู้จักพระทัยของพระเจ้าและรักษาชีวิตสุดความสามารถและเราจะเห็นการที่พระเจ้าอวยพรเรานั่นคือสามสิ่งที่ลูกพระเจ้าตระหนักนะครับรับการปกป้องรู้จักพระเจ้าแท้และรักษาตนให้พ้นบาปพระเจ้าพรครับ